สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำเมนูกับข้าวอีกแล้วค่ะ หลังจากที่ไปต่างจังหวัดมานะคะ กลับมาถึงจัดเป็นเมนูส้มตำนะคะ แล้วตอนเย็นก็ทำเป็นหมกปลานิลสมุนไพรนะคะ วันนี้นะคะได้สูตรมาจากเพจเอ้ยเก๋เนาะ ก็จะเป็นสูตรหมกที่เขาใส่ข้าวคั่วนะคะ เป็นครั้งแรกของแม่ก้อยนะคะ ซึ่งปกติไม่เคยใส่เนาะ จะใส่แค่พริกแกงนะคะ น้ำตาล ผงชูรส น้ำปลาร้า ซอส น้ำมันหอย พริกไทยนะคะ แม่ก้อยจะปรุงประมาณนี้นะคะทุกคน ใครไม่ชอบน้ำปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถึงใส่ไปอะปลาร้ามันไม่มีกลิ่นนะทุกคน ทำให้นัวและอร่อยขึ้นมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญวันนี้คือใส่ข้าวคั่วลงไปแบบนี้ค่ะ ลองดูครั้งแรกนะคะ บอกเลยอร่อยชอบมากๆนะคะ ตามด้วยพริกใบมะกรูดนะคะ หอมผักชีที่จริงต้องใส่ผักอย่างอื่นแหละ แต่วันนี้ในตู้เย็นมีแค่หอมผักชีนะคะ ก็แก้ขัดไปก่อนก็แล้วกันนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ วันนี้เราจะนำไปหมกในกระทะ ไม่ต้องมานั่งห่อใบตองให้ยุ่งยากนะคะ เป็นเมนูเร่งด่วนนะคะสำหรับวันนี้เนาะ ก็คือมีอะไรก็ทำไปนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำไปเรียงในกระทะแบบนี้เนาะ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เขาแบบว่าติดกระทะนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะ ปิดฝาเอาไว้ให้เขาระอุเนาะ ใช้ไฟนะคะกลางนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก ประมาณ 20-25 นาทีนะคะ ซึ่งเมนูนี้แม่ก้อยทำกินบ่อยนะคะ แต่ว่าใส่ข้าวคั่วน่ะทำครั้งแรกนะคะทุกคน ตามด้วยนะคะมะเขือพวงก็เก็บจากในบ้านนี่แหละเนาะ ปิดฝาไว้ให้เขาระอุไปแบบนี้นะคะ 10 นาทีแรกก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเปิดเช็คดูบ้างนะคะ ปิดแล้วก็ปิดฝาอีกรอบหนึ่งเนาะ กลิ่นคือเริ่มหอมแล้วนะทุกคน กลิ่นออกแล้วนะคะ อร่อยมากๆด้วยนะ อันนี้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ หอมฟินมากๆนะคะ แล้วเราสามารถชิมได้นะคะ นี่เลยแม่ก้อยก็จะชิมที่น้ำเขานะคะ ว่ามีรสชาติประมาณไหน บางวันหนักมือไปหน่อยรู้สึกว่าเค็มก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้นะคะ แต่ถ้าวันไหนรู้สึกว่าขาดจืดอะไรก็สามารถเติมเครื่องปรุงลงไปได้นะคะ ก็จะได้รสชาติขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะคะ แต่วันนี้ของแม่ก้อยไม่ได้ปรุงเพิ่มแล้วนะคะ ถือว่าอร่อยลงตัวมากๆเลยเนาะ วันนี้ขอลงเป็นคลิปวิดีโอยาวนะคะ วันนี้ทำคลิปสั้นคลิปยาวเยอะมากๆเลยนะคะ ทำแล้วก็ลงสักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ เป็นเมนูการทำกับข้าวนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆนะคะ เป็นเมนูหมกสมุนไพรค่ะ ทานกับข้าวสวยก็ได้ หรือจะทานกับข้าวเหนียวก็เข้ากันค่ะ